ร้องเพลงอะไรก็เพราะเอาจริงอันนี้ชมจากใจ
ขอบพระคุณ
มันร้องเพลงอะไรก็เพราะ
ด่าก็เพราะนะคะ
แม่มีคอมเมนต์ในของปานด้วยนะ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
แม่เขา
รุ่นนี้เขาสบายแล้วรุ่นนี้เขาสบายแล้ว
แต่วันนี้อาจจะบอกว่าเป็นวันที่แบบดีมากเลยเป็นดีว่า3 generation เลยนะรุ่นแม่รุ่นพี่แหม่มแล้วก็มาพี่ปานสิ่งที่แบบว่า
ฉันขอเงียบ
เรียนรู้ทัศนคติในการเรียนรู้จากการเป็นดีว่ารุ่นใหญ่
สมัยเรามันแตกต่างกับปัจจุบันมันแตกต่างกันมากคุณไม่ให้ฉันเป็นอะไรฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกใช่ไหมคะแต่ว่ารุ่นนั้นมันไม่มีไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยแค่นี้แหละ
แล้วรุ่นแม่
ก็เป็นรุ่นเดียวกับ
แม่ใครเหลืออยู่อ่ะ
คุณรุ่งฤดี เราเนี่ยเธอเห็นหน้า
วินัย
ติมา
วินัย
วินัยก็รุ่นน้อง
ได้แต่รุ่นน้องพวกนี้รุ่นน้องทั้งนั้น
แล้วการที่เป็นดีว่ารุ่นใหญ่ตอนนี้เอาจริงๆนะการได้เข้ามามันอาจจะง่ายกว่าการครองอยู่ให้มันเป็นตำนานอะ
คือเรารักอาชีพเรา
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาเราทำอะไรเราระมัดระวังไม่ให้ใครมานั่นเราได้แล้วเขาก็จะไม่เห็นไอ้อะไรแปลกๆเขาจะไม่เห็นแต่เวลาอาละวาดมันก็มีเหมือนกันนะ
แม่ตกลงแม่พูดเรื่องอะไร งง
พูดถึงทัศนคติการวางตัว
เกือบดีแล้ว